นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าถึงเราจะไม่มีโมเมนต์เก็บเห็ดแต่เราก็มีโมเมนต์คุยหัวบอน ได้เยอะแล้วนะเนี่ยได้หลายกระถางแล้วจ้ะเนี่ยดูเนี่ย หน่ออ้วนๆอวบๆทั้งนั้นเลยถ้าเพื่อนๆอยากมีโมเมนต์เก็บหัวบอนแบบยายพินนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสวยไหมสวยงามไหม ให้เอาหัวบอนใส่กระบะใส่กระถางใส่อะไรก็ได้จ้ะแล้วเอาใบ ใบไม้อ่ะใบไม้หมกไว้จ้ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูเนี่ย อ้วนมากเลยเนี่ยหน่อเนี่ยอ้วนมากเลยดูเนี่ย โอ้ดูรากเนี่ย โอ้จะเป็นลม งัดมาตั้งแต่เช้าแล้วเหนื่อยไหมพี่เล็ก สองคนกับป้าผู้ช่วยวันนี้เอาป้าผู้ช่วยมาช่วยเก็บเห็ด ถึงเราจะไม่มีเห็ดเก็บเราก็มีบอนสีเก็บดูรากเนี่ยเนี่ยโอ้โห ปาดอีพออีเมดูรากเนี่ย ดูเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่ายายพินโกหกแล้วเนี่ย นี่ดูเนี่ย โอ้โหดูดิดูนี่อุตตะอุตตะ ชิ้นเล็กขนาดนี้ยังมีรากมีหัวเนี่ยสวยมากเลยนะเล็กๆอ่ะ สังเกตถ้าบอนหัวเล็กๆอ่ะจะเป็นบอนที่ สวยราคาแพงแต่ไม่ค่อยมีหัวหรอกอะไรนี่รากอะไรเนี่ยตามไปตามไป สนุกกว่าเก็บเห็ดอีกนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋านี่อันนี้อะไรเนี่ย และสำหรับบางคนถามมาใบกัมปูขวักกัมปูใส่ไปเลยพี่เล็กเก็บใบกัมปูใกล้ก้านกับใบทิ้งไหมไอ้กิ่งทิ้งไหม
ไม่ทิ้ง
ฝักก็ไม่ทิ้ง
กวาดมาหมดเลย กวาดมาหมดเลย
ฝาดมาหมดเนี่ยฟังฟังจากเสียงผู้ช่วยจริงอะ เห็นไหม
ใบอะไรก็เก็บมาหมดรวมกันมาหมด
ไม่ใช่แต่ใบกัมปูนะใบทุกสิ่งทุกอย่างอะป้าผู้ช่วยเก็บมาหมดแล้วดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย พอเปื่อยแล้วเนี่ย ปาดหมดยังหัว นั่งรื้อมาตั้งแต่เช้าแล้วไม่ได้ถ่ายคลิป มัวแต่รีบทำงาน ปาดอีพ่ออีแม่นี่ดูนี่ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 อุ้ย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 อุตตะอุตตะอุตตะ อุตตะอุตตะอุตตะมันอะไรกันล่ะนี่ อุตตะ แค่ฝนลงไม่กี่ครั้งนะเนี่ยดูเนี่ย อีนี่เน่าโหได้หัวดีเป็นร้อยๆแล้วนะฉันเจอหัวเน่าหัวเดียวทิ้งไปให้ไกล โหมันร้อนมากเลย ใครอยากมีโมเมนต์โมเมนต์สวยๆแบบนี้ทักมานะจ๊ะมาช่วยก็ได้นะ ต้องการผู้ช่วยอยู่ แล้วดูเนี่ยบอนในเข่งดูบอนในเข่งดูบอนในเข่ง ใส่เข่งปลูกด้วย ตอนนี้เริ่มเอาบอนใส่เข่งแล้วนะวันนี้เอาบอนใส่เข่งใส่เข่งปลูกขวดจะใหญ่ต้นใหญ่โตไวจ้ะ อันนี้ถ่ายจากสถานที่จริงเลยนะถ่ายจากสถานที่จริงเลยนะเนี่ย เห็นไหม ใครผ่านบ้านเรา อุตตะอุตตะ มีความสุขมากจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋า และนี่กวักไอ้นี่ ฝักไอ้ กวักมรกตด่างจักรพรรดิที่ชำไว้อะ อันนี้ก็โห ทิ้งตุ้มมีรากอีกแล้วพี่เล็กเอ้ยงานเยอะจริงเนี่ยดูเนี่ย ชำทรายโตไวมากออกรากไวมาก หรือให้หมด งานทำทันหรือเปล่าไม่รู้ขอให้ได้รื้อไว้ก่อนโอ้โหพี่เล็กนี่ เนี่ย ลากมาแล้วเนี่ย กวักจักรพรรดิด่างเหลืองโอ้โหอุตตะอุตตะ อุตตะอุตตะพ่อจ๋าแม่จ๋า เงินทองฝังไว้ในดินแต่สนุกกว่าเก็บเห็ดก็ไอ้ขุดหัวบอนนี่แหละ ใฝ่ฝันมาหลายวันแล้วอยากไปเก็บเห็ดแต่ไม่มีเห็ดเก็บก็ไม่เป็นไรขุดหัวบอนก็ได้ ขุดหัวบอนก็ได้ลาขาวๆนี่ดูเนี่ย ยางเข้าเดือนหกฝนละกระตกพัมพัมฮะ
พัดให้เย็นชื่นใจหน่อย
เออลมพัดแล้ว
ร้อนสุด
พี่เล็กเห็นอะไรยังอะ เห็นอะไรยังอะ นกมันเข้าไป ตะกร้าตังหนูอะ ขนาดตรงพัดลมอะ
เนี่ย
จ้ะ ลังเต็มเลยน่ะ
มันทำรังไง
จ้ะ หนูเอาตะกร้าแฝนไว้ใส่ตังเวลาหนูเอากลับมาหนูได้ใส่ตังไงแฝนไว้เพื่อความเท่รอบ คนอื่นเขาเอารอบดักตังยายพินเอาไอ้กระชังเขาเรียกอะไรนะตุ้มเหรอตุ้มดักกบมาดักตัง ที่ไหนได้ดักได้นกตัวหนึ่งละ นกประหลอดมันมาไข่ นี่แหละ ทำฟาร์มนกแล้วอีกหน่อยก็จะเอารังนกไปตุ๋นกินละ อวดเฉยๆแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกอยากอวด อยากอวดอยากอวด อยากอวดอยากอวด เทศกาลขุดหัวบอนอะ ถ้าหัวบอนนะถ้าเราล้างก่อนมันจะเน่านะยายพินจะบอกเลยถ้าล้างก่อนเน่าจ้ะเน่าเน่าเปื่อยเยอะเลยถ้าไม่ล้างอะไม่ค่อยเน่านะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้พี่เล็กเอ้ยดูเนี่ย เนี่ย ยิ่งขุดยิ่งเพลินมันไอ้นี่มันจะไปดูลิเกไง จะไปดูลิเกจะขุดเยอะไม่ได้ไม่มีเวลาปลูก เนี่ยดูเนี่ย แย่ไปตะขอบแมงป่องต่อยมือซ้ำนะแต่ไม่สงสารตัวเองเลยเนี่ยดูเนี่ย เนี่ยดูเนี่ย ขุดเจอขุดเจอเลยพ่อจ๋าแม่จ๋าเอ้ยเจอรากขาวๆไม่พลาดเลยตามรากไปเลยเนี่ย อุตตะอุตตะเลยเนี่ย ดินที่เราใช้ก้นกระถางอะเราเอามาหมกหมกไว้เลยจ้ะอย่าไปเททิ้งอย่าไปทิ้งที่นั่นนั่นนะ มันคือดินที่มีประโยชน์จ้ะ อืมโอ้โห รากอะไรล่ะเนี่ยเนี่ยรากอะไรกันล่ะเนี่ย ดูสิ ดูสิดูสิดูสินี่ ดูนี่ อู้ อู้ อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่โอ้โหพี่เล็ก นี่ นี่ อุ๊ย นี่โอ้โหนอหักไม่ใช่นี่ นี่ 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 มีแต่คนว่าหนูบ้าเก็บไปโอ้โหหักเลยตีมือหักเลยสีแดงด้วย ไม่ตายหรอกนะอย่างเงี้ยเอาหมกไว้ก่อนนี่ มีแต่คนว่าหนูบ้านะหนูเก็บไว้ทำอะไรเนี่ยพี่เล็ก มีแต่คนว่าหนูบ้ามึงบ้าไงมึงเก็บไว้ทำไม นี่แหละเพิ่งรู้ตัวอืมรู้ว่าตัวเองไม่บ้าก็ตอนนี้แหละ หักสักต้นนึงน่าจะเป็นสีแดงด้วยเสียดายจัง อืม อืม ไม่ใช่หัว พอแล้วไม่เอานิ้วชัยไปหรอกเดี๋ยวตะ มันป่องตะขาบกัดเอา กัดแล้วเดี๋ยวก็ไม่สบายอีกเดี๋ยวก็ต้องไปหาหมออีก ไอ้นี้ไอ้นี่นะเนี่ยองค์หญิงทอขวัญ โอ้ สวยจริง สวยจริงไม่จริงนาง ทำอะไรต่อดี ร้อนมาก อยากได้ผู้ช่วยสักคนสองคน เนาะ รับสมัครผู้ช่วยปลูกเลย เดี๋ยวพี่เล็กก็จะบอกว่าโห เนี่ย ใบกำปูนะ ใบกำปูฝักกำปู เอามาหมกหมกไว้เนี่ย แค่เท่าไหร่เองสองเดือนเองเนาะ สองเดือนน่าจะได้เนี่ยบ้าได้มาพอฝาดใบกำปูได้มายายพินก็มาเทกองเทกองไว้เนี่ย เทกองเทกองไว้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ ดูเนี่ย ดินสวยมาก